ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งเฝ้าอยู่เขาให้เรานั่งเฝ้า
ใครเขียนเนี่ย
คุณมุกพรพิมลค่ะ
ไม่ได้เขียน
ฮะ
ไม่ได้เขียนเหรอ มาทำไม
เขียน
ขอโทษ ตัวเอง
อะไรถามแล้วว่าอะไรเราไม่ได้ยินอ่ะ
มุกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวตอบว่ามันนี่ไม่ใช่มุกนี่คือพลอยตายเลย นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นาคีปวดแขนเต้นลีดอ่ะ
ถ่ายอะไรเนี่ย
ฮะ พวกแกทำอะไรกันเนี่ยสองคนอะ
ต้มลีดแล้วมันเมื่อย
กินข้าว
กินข้าว ข้าวกับอะไรอะ
กะ
แอนตาซิน
แอนเดอร์ซิน
ต้องใส่เครื่องปรุงวะ
ต้องใส่เขาใส่มาให้แล้ว
อ๋อ สำเร็จรูป โอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ใส่น้ำกินได้เลย
ว้าว
นี่ไงวิ่งลำบาก
พี่มาทำอะไรอยู่
ไม่วิบากเนี่ย
ทำอะไรอยู่
เขียนใบรอดอ
เขียนมาทำไมเนี่ย
นี่เขาจะถ่ายอะไร
เอาอยู่
ไม่เข้าใจ
ฮะ
ไม่เข้าใจว่าจะถ่ายอะไร
ทำให้เฉยไม่มีอะไรหรอก
เขานั่งเฉยๆก็ถ่าย
เฮ้ยจิมไปทำเวรกัน
โอเค
วันอังคาร
สมหนุ่ยสวัสดี
มึงอ่ะกูอ่ะ
พี่เจเจฟหนึ่งสองสาม เจม สวัสดีกล้องหน่อย แบงค์ แบงค์ให้หนึ่ง ตัวเองสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
อีกแล้วเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีทำอะไรอยู่
ดู
คลิปอะไรอ่ะ คลิปคุ้นๆคนถ่ายต้องหน้าตาดีๆใช่ป่ะ
อ้วน
เร็ว สวัสดี แล้วพิธีกรก็มีงานทำ
เธอจะเอาไปลง YouTube อีกแล้วใช่ไหม
ฮะ
เธอเอาลง YouTube ทุกงานเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่น
แม่นแล้ว สวยไหม
ขอซูมหน่อยเถอะ เฮ้ย
สวยไหมระบายเอง
สวยสวยสวย ชูมือสิ จะเอาไปให้อาจารย์ดูผลความลำบากยาก แหมไม่ค่อย แก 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 แกโว้ย ติ เบน มึงมานั่งอาร์ตอะไรคนเดียวเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร โอ้ย โอเคไปแกล้งคนอื่นดีกว่า สวีทกันจริงคู่นี้
มันของมึงอีก อะไรเอ้ย เฮ้ย กินอยู่มันถ่ายไหมเนี่ย
กินอยู่เหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแฟนมา
บ๊ายบายกล้องหน่อย
เนี่ยไปสยามเนี่ย
เฟรมปิดรายการให้หน่อย ปิดรายการไว้แบงค์เร็ว
ขณะนี้ณเวลา ขณะนี้ณเวลากี่โมงแล้วเจ๊
จบไปเถอะถ่ายมันหาฮะเป็นไรคนถ่ายเป็นไรถ่ายแล้วนะ
เป็นไรเหรอ
ปิดได้แล้ว
กี่โมงแล้ว
ตลกอ่ะ
ขณะนี้ณเวลา
8:30
8 โมง
เมื่อเช้าอ่ะก็8:30
ปิดรายการสิ
ไม่ใช่8:00สิเฮ้ยยัง8:50แล้ว
ณเวลา8:30ที่หน้าอาคารหนึ่ง ชั้นละวะ
ชั้นลอย
ชั้นลอยบ้านพ่อมึงสิ
ชั้นลอยฟ้า
ไม่หมายวัน
ฉันไม่มาบ่แม่
อาจารย์
จะได้ทำการปิดตัวลงในวันนี้
เย้บ๊ายบาย